ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมร้านเท่โซลาร์เซลล์นะครับผม ครับวันนี้ครับก็มีโอกาสนะครับมาติดชุดดูดน้ำบาดาลนะครับพลังงานแสงอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับผม ครับวันนี้ก็ติดอยู่ที่บ้านล่องสมอนะครับผมอำเภอหนองเรือนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ก็ชุดนี้นะครับเป็นชุดนิยมเลยนะครับกับชุด4แผงนะครับเป็นปั๊ม2แรงนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูระบบงานของเรานะครับผมก็เพิ่งติดเสร็จพอดีนะครับตอนนี้ก็เวลา 5:30 นนะครับ ก็เสร็จแต่เช้านะครับวันนี้นะครับก็เปลี่ยนบ่อใหม่ของลูกค้านะครับ ก็ชุดนี้นะครับเป็นชุดนะครับสำเร็จพร้อมติดตั้งนะครับกับทางร้านเรานะครับก็มีชุดเหล็กโครงสร้างนะครับเป็นเหล็กชุบซิงค์กาวไนท์นะครับผม 3x1.5 นะครับผม นะครับตัวนี้ก็เราใช้เป็นหนามิล5นะครับผม หนามากเลยนะครับตัวนี้ก็ โครงสร้างสูงประมาณ 1.80 เมตรได้นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็แข็งแรงมาตรฐานครับมีเทปูนให้ด้วยนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผม ชุดนี้ของเรานะครับก็ ตัวนี้เราใช้เป็นแผง MONO HALF CELL นะครับผม MONO HALF CELL 450 วัตต์นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตัว12 วัตต์บาร์นะครับ ก็ใช้ทั้งหมด4แผ่นนะครับผม ใช้ทั้งหมด4แผ่นก็ กำลัง test น้ำกันนะครับเพิ่งติดเสร็จนะครับ งานของเราก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูระบบกล่อง control กันนะครับผม ครับตัวนี้ก็เป็น submerse ของ HANDURO นะครับผมตัวนี้เราใช้เป็นของ HANDURO 2แรงนะครับ ตัว 1,500 วัตต์นะครับ ก็ตัวนี้เป็น DC ระบบเดียวนะครับผม ตอนนี้รอบมอเตอร์อยู่ที่ 2,700 นะครับ
แก้เห็นเนาะ
81 รอบนะครับผม
เขียนสีแท้วะ
ตอนนี้กระแสกินอยู่ที่ 8.5 แอมป์นะครับผม
ตามที่ต้องการไง
ตอนนี้กำลังวัตต์อยู่ที่
โล
1,200 นะครับผมก็
อะไรนี่ มีหา
แรงดันอยู่140 โวลต์นะครับผม ครับตัวนี้นะครับ ก็ อนุกรม4แผงนะครับตอนนี้นะครับที่เราใช้นะครับแรงดันไม่เกิน200 โวลต์ DC นะครับผม แรงดันการทำงานก็ 60-200 โวลต์นะครับ
ร้อนเลย
ใครจะใช้8แผ่นก็ได้นะครับก็อนุกรม4นะครับเป็น2ชุดนะครับผม
ไม่ได้ร้อน
สำหรับปั๊มตัวนี้นะครับก็รองรับนะครับถึง8แผ่นเลยนะครับ ก็ในชุดก็จะมีเบรกเกอร์ DC นะครับ insert กันฟ้า จุดต่อ terminal นะครับก็ลงแท่งกาวให้เรียบร้อยนะครับผม ชุดนี้ก็รับประกัน2ปีนะครับ ก็ย้ำหางปลานะครับให้ทุกจุดนะครับ ในชุดงานของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกันนะครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นบ่อใหม่นะครับของลูกค้านะครับผมก็เจาะไว้63เมตรนะครับ เป็นบ่อขนาด6นิ้วนะครับผม6นิ้วก็ น้ำก็อยู่15เมตรนะครับที่เราวัดได้นะครับตัวนี้นะครับ น้ำอยู่15เมตรเลย ก็ถือว่าน้ำแรงดีเลยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราใช้เป็น Handuro นะครับสเปค 1,500 วัตต์นะครับตัวนี้เป็นสเปคน้ำ 15 คิวนะครับผม 15 คิวต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้สเปค Max Head นะครับลงลึกได้อยู่ที่65 เมตรนะครับ เป็นสเปคตัวใหม่นะครับต่อจากตัว 13 คิวขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวได้น้ำเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 15 คิวนะครับ ตัวนี้เราใช้เป็นท่อออก2นิ้วนะครับ ลงไปทั้งหมด8ท่อนนะครับผม8ท่อน PVC นะครับ ก็อยู่32เมตรนะครับผม32 33เมตรกับตัวซัมเมิร์นะครับ
เจ้าบ่เอาดิน
ก็ถือว่าน้ำดีนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อใหม่ด้วยนะครับเพิ่งเจาะนะครับ
ผมอยู่ผมเรียกของกล้วยอยู่
ครับก็ตัวนี้นะครับเป็น เขตอำเภอหนองเรือนะครับก็ ส่วนมากก็ทำอ้อยนะครับของลูกค้าปลูกอ้อย เยอะเลยนะครับ ก็ยาวไปด้านนู้นนะครับแล้วก็ปลูกมัน นะครับ ก็ต้องการใช้น้ำนะครับสำหรับพื้นที่ ทำการเกษตรนะครับต้องการน้ำเยอะนะครับ นี่ครับ น้ำเยอะนะครับบ่อนี้นะครับใช้ได้เลยนะครับ ท่อ2นิ้วนะครับพุ่งเต็มๆเลยนะครับผมแน่นๆท่อนะครับ
ไปมาพอดีเลย เอามาพอดีเราบอกพันหอนนะเราไปเลย
ก็สำหรับลูกค้านะครับที่เจาะบ่อบาดาลไว้นะครับก็ลองเช็คน้ำของท่านนะครับที่โทรมาสอบถามนะครับ คือข้อมูลนะครับหลักๆก็คือเจาะ กี่เมตรนะครับผม บ่อขนาดกี่นิ้วนะครับแล้วก็ น้ำดันขึ้นมากี่เมตรนะครับ เราค่อยมาเลือกเป็นตัวซัมเมอร์นะครับว่าจะใช้เป็นสเปคไหนนะครับกี่แรงนะครับ ถ้าน้ำเยอะก็ใช้4แผงก็ได้ครับ4แผง6แผง แต่ส่วนมาก4แผงก็ใช้ได้ดีเลยนะครับตัว4แผงก็น้ำเยอะเหมือนกันนะครับ น้ำแรงเหมือนกันนะครับตัวแฮนดูโร่กินไฟน้อยนะครับผม แดดอ่อนๆก็ยังทำงานได้ดีนะครับ
บ่อเดียว30ไร่
ครับก็ประมาณทำสวน30ไร่นะครับ ของลูกค้า ว่าใช้ได้ดีเลยนะครับก็ บรรยากาศรอบๆนะครับอากาศเย็นๆนะครับวันนี้นะครับ แสงแดดก็เข้มนะครับอากาศเย็นดีด้วย
อันว่าจะทางลาดนี้ก็บ่ หนีจ้าเที่ยวอุตส่าห์ว่าสิบ่จ่ายเงิน
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในงานระบบโซลาร์เซลล์ก็ ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมร้านเท่ห์โซล่าเซลล์อยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อได้ชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับในงานโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็มีบริการพร้อมติดตั้งนะครับในเขตพื้นที่นะครับ หรือต่างจังหวัดนะครับที่ใกล้ๆนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ออกไกลด้วยเท่าไหร่นะครับ
คน
ครับวันนี้ก็
จ่ายเงินและไทยเขากล้อง
จะมารีวิวนะครับผมส่งงานนะครับผมเพียง เท่านี้นะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับผม